ถึงวัดแล้วทุกคน ถึงวัดประมาณตอน
เตรียมไปคนกินข้าว
หกโมงยี่สิบสองนาทีเมื่อจ๋าหกโมงยี่สิบสองนาทีแล้ว
เออเออ
เออตามตามกันหน้าไว้
เขาก็เตรียมเราไปเราเราเตรียมเลยเอาของเราไปไว้เลย
นี่เข้าวัดแล้ว
เออตามกันหน้า
เพราะว่า
โอ้โหมืดตึ๊ดตื้อ
โมงหนึ่งท่านถึงมานี่ยังไม่ท่านยังไม่มาง่ายหรอก
มืดตึ๊ดตื้อเลยทุกคน
รถเรือ
มืดตึ๊ดตื้อมาก ดู ถ้าจะว่าสายลมให้ช่วยพัดเลย
ยังไม่มีคนมา เราของไปวางไว้ก่อนไปจอง
ให้พัดให้มันสว่างขึ้นเนี่ย
เพราะว่ามีรถจอดอยู่นะ
เออไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
ดูดิ มืดมาก
ท่านไม่มาง่ายท่านออกมาโมงหนึ่ง
แล้วเรามาทำไมต้องหกโมง
เรามาเร็ว เราจำไม่ได้
เอ้าปู่ทำไมไอ้นั้นมันบอกว่าหกโมงยี่สิบนาที อันนี้มัน หกโมงยี่สิบสามนาทีแล้วล่ะ
มันไม่ตรง
เนี่ยคนมาเลยครับ มาไม่ตีเลย
ลงไปด้วย
เราจะลงมาเปิดดูรถดูเลย
อ้าวปู่แมทแมท แมทปู่
ไหนลูกนะอาจารย์
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะของ
โอเคทุกคนตอนลงมามันก็สว่างเลย นี่ นี่ค่ะวัดป่าบ้านตาด เอ๊วัดป่าบ้านตาดเฮ้ยรถ
ของรถลูกอย่าวิ่งไปนะลูก
ไม่ได้วิ่งวิ่งกลับมาเฉยๆ
ไอ้น้องแกเอาเอา รถไหล
เนี่ยจะไปทำไมตรงนู้น
ไอ้ถุงนมเดี๋ยวถือถุง เดี๋ยวถือ
ไอแล้ว ใส่หมวกก็ได้ถ้าไม่ค่อยสบาย
วัดป่า วัดป่าบ้านตาดแล้วอย่างสวยทุกคนดูตรงนู้นดิ
ฮะ
แล้วดูตรงนู้
เดินมาเดินมาแก
น
เนี่ยเดินเดินคันนี้ทางนี้อ่ะ
โอเค ตอนนี้เดินตามย่าอยู่นะทุกคน
ท่าน
ย่าแต่มาตั้งแต่หก หกโมงกี่นาทีก็ไม่รู้ยังไม่ดูเลย ตรงนี้ที่เราเคยมาถ่ายรูปกัน
ถ้าท่านจะบิณฑบาตไหมล่ะ
ไม่รู้
ว่าแล้วพี่นะคะ
ศาลาตรงนี้แหละที่ตอนนั้นจะ
มาคำยอ
มาเจอปัว
บ้านอะไรนะวัดป่าบ้าน
พี่กินลิ้นหรือว่าโทษที จุบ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  จะพาหนูไปไหนเนี่ย
โอ้ไปหาอันอะไรเขา ย่ายังไม่รู้เลยว่าไปใส่ไหน ทำไมที่มีโรงทานเนี่ยมีโรงทานเออนี่นี่นี่ใส่บาตรตรงนี้นี่
ก็ได้ใส่บาตรตรงนั้นนะ
ย่าที่ไม่ได้ใส่เสื้อขาวเสื้ออะไร
หนูใส่เสื้อขาวด้วย
นี่ มาตรงนี้ ใช่ไหมเรา
แต่ว่าหนูใส่เสื้อขาว
เออเขารอใส่บาตรตรงนี้กัน
ไหนตัวไหนตอนแรกอะกะจะใส่ชุดจีนมาแล้วชุดจีนสีขาวที่เคยใส่
ไม่ขาวก็ได้เอาเรียบร้อย แล้วเข้าตรงไหน ในในเข้าตรงนี้ก็ได้ลูก เอาวางไว้ตรงเออเดี๋ยว
เอาตรงนี้ก็ได้ วางไว้
นี่นั่งได้เองเข้ามาสิลูกเข้ามาตรงนี้
อ้าวลืม
เนี่ยถูมาถูเอาอธิษฐานได้ยังไง
อธิษฐานแล้ว
ต้องใช้สาย
อุ้ย จ้าจ๋าเปิดมาแล้วอยู่ตรงนู้น
อืมกูก็เห็น เอาแล้วแก้ว
เคยเห็นปูมั่ง
เมื่อวานมาแบบทุเลเลยนะ ใช่